สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็ม เก้าห้า ครับ ยี่ไอสิบแปดแรงครับโอเลตครับ สิบแปดแรงเก่าจากญี่ปุ่น เดิมๆนะครับสภาพก่อนที่จะทำสีเก็บงานนะครับ อันนี้คือสีเดิมนะครับ สีเดิมนี่ก็สวยแล้วนะครับ body รถผมจะไม่ทำสีนะครับ ทางร้านเราจะไม่ทำสี body รถ แต่พวกล้อเนี่ย ล้อเนี่ยไอเดี๋ยวขึ้นสนิมเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการทำสีให้นะครับ ถาดครับดูถาดตัดครับถาดตัดยังสวยอยู่เลยครับ ใครชอบถาดเดิม เราก็ทำเราก็ไม่เก็บสีให้นะแต่แต่ใครอยากให้ทำสีเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ ดูครับถาดตัดยังสวยเลยครับดู เนี่ยเดิมๆรถจากญี่ปุ่นครับ สปงสปริงก็ยังโอเคอยู่ครับยังทองอยู่ครับ นะครับรถเดิมครับ เครื่องเครื่องสวยครับ วันกาสิบแปดแรงตัวนี้ นะครับถาดตัดนี่ไม่มีผุเลยนะครับเห็นไหม ดูครับการใช้งานญี่ปุ่นไม่มีผุ นะครับถาดสวยเลย ถือว่าสวยเลยครับ อันนี้ นะครับหาถาดสวยๆไม่ผุนี่หายากนะครับนะครับสปงสปริง นะครับเบาะตัวนี้ก็เป็นเนี่ยเป็นโช้คครับ ปึ๊บนะครับ สิบแปดแรงใครชอบคันนี้ก็ทักมาครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นเดี๋ยวเก็บสีให้ครับ เก็บสีล้อ สวยเลยคันนี้ นะครับ แจ๋วคันนี้ขอบคุณครับ